เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า รถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ปี ศูนย์สาม เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง เกียร์เปลี่ยนดีเปลี่ยนครบทุกเกียร์เดินทางไกลได้สบายไม่มีปัญหาระบบไฟติดครบ แอร์เย็นเพลงเพราะโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับ ราคาเบาๆ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองราคาหลักหมื่นไปขับใช้งานคุ้มๆครับรถก็ยังสวยสภาพยังดี ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสมบูรณ์นะครับเบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เพลงมีฟังไม่เหงาเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกสิบเจ็ด นะครับก็ต่อได้ปกติต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยครับใช้กันอีกยาว เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ